กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะ อยู่กับโอ้โหต้องบอกไว้ก่อนว่ามันก่อนซื้อไป 3 หลอดแล้วนะคะสำหรับ G Herb นะคะยาสีฟันคุณภาพนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปขายในถ่ายในโฆษณาอะไรให้มันแพงไปเลยนะฮะเพราะว่ามันต้องไปเสียค่าพรีเซนเตอร์ตัวนี้เราใช้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อ่ะนะคะเพราะกลิ่นปากมันหายเลย
อืม
ขนาดกินสตอมาวันก่อนนะ เชื่อไหมเพราะแปรงฟันเสร็จแปรงลิ้นต่อนะ G Herb น่ะรอบเดียวเอาอยู่แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นต้องแปรงประมาณ
ครับ
4-5 รอบกว่ากลิ่นสตอจะหมดนะฮะเพราะตัวนี้มันเป็นสมุนไพรใช้ไม่ต้องเยอะนะฮะหนึ่งคนเนี่ยใช้1หลอดไปเลย
อืม
ไม่ต้องไปใช้ปนกับใคร1หลอดไปเลยเชื่อพี่นะคะเพราะว่ามันจะเป็นของส่วนตัวเราเลย ของดีมันต้องใช้ส่วนตัวค่ะอย่าไปใช้โลชาวบ้าน เพราะแต่ละคนแต่ละช่องปากไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็กินเหล้าสูบบุหรี่มันก็มีคราบพลักเหลืองๆก็ใช้ได้
อืม
บางคนเขามีปัญหาเรื่องกินปากมันก็ต้องใช้ G Herb เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนะฮะหายจริง หายตั้งแต่ครั้งแรกที่แปลงเลย วันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับวันนี้1หลอด120กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะครับหลอดละ230 บาทนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อเลยโปร5หลอดราคาพิเศษเลยเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพบมวลด้วยสนใจก็โทรได้เลยเบอร์นี้นะครับ0957184624ครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอขึ้นได้ล่างแล้วนะครับ
อ่ะมาที่ข่าวบันเทิงค่ะ
มาในช่วงนี้ครับไปดูงานเข้ารัวๆเลยนะครับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแล้วนะครับนอกจากจะเป็นผู้ประกาศข่าว
ทำไมอ่ะ เป็นผู้ประกาศแล้วเหรอ แล้วก็เป็นนางเอกด้วย
ใช่ครับแม้จะมีกรีดราม่าก็ฝ่าฟันไปได้ครับสำหรับเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับนักร้องสาวชื่อดังหลังนั่งแท่นผู้ประกาศข่าวช่องอมรินทร์ทีวีงานนี้ครับไม่วายถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะแต่เจนนี่ก็พร้อมปรับปรุงแล้วก็น้อมรับทุกคำติชมนะครับล่าสุดเองนะฮะคุณเจนนี่ได้ออกมาโพสต์ข่าวดีกับการก้าวขึ้นเป็นนางเอกภาพยนตร์ครั้งแรกเนื่องจากได้รับคำเชิญจากนะครับคุณเอกชัยศรีวิชัยนะฮะ
อ๋อ บ้านเดียวกัน
โดยระบุว่าตื่นมาเช้านี้นะครับมีข่าวดีนะฮะเขาเรียกว่าเป็นข่าวดีมาฝากละก้าวขึ้นเป็นนางเอกภาพยนตร์นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดจากป้าเอกชัยนะครับกับการได้รับโอกาสเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนะครับอันนี้อ่านว่าอะไรแม่อันนี้นะ ถ้าภาษาใต้
เอออะไรวะ ไม่รู้ว่ะ เออเหรออะไร <laughs> อะไรไม่รู้ว่ะเรื่องอะไรอ่ะ
อ่านว่าเหมระยะใช่ไหมอ่านว่าเป็นเรื่องนี้ใช่ไหมพี่รัน ใช่
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ไม่ใช่ภาษาใต้อ่ะ
แต่แบบ ใช่มันเป็นคำเป็นอาจจะเป็นศัพท์ไอ้นี่หรือเปล่าเป็นของเขาไง
เหมระยะไม่มีนะ <laughs> ภาษาไทยไม่มีนะอีโย
เอาละ อ่านว่าอะไรวะนะฮะ อ่ะคุณผู้ชมไม่รู้สะกดให้หน่อยนะฮะแถมป้ายังให้เป็นนางเอกอีกด้วยเขาว่าอย่างนี้นะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับอ่านบทเสร็จปุ๊บขนลุกน้ำตาคลอเลยนะฮะท้าทายตื่นเต้นแล้วก็ยากมากๆครับนี่แล้วก็ถามป้าว่าลูกจะทำได้ไหมป้าบอกถ้าลูกตั้งใจทำได้แน่นอนสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะดีใจด้วยค่ะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวรอเขาพูดเองดีกว่า
เออนะครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไรเดี๋ยวนี้
อาจจะสะกดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็น
ไม่สามารถที่จะตอบได้นะคะ
ก็ถ้าเป็นหนังของคุณเอกชัยศรีวิชัยก็จะเป็นแบบแนวทางใต้
ใช
เป็นวัฒนธรรมทางใต้สัก่ เกินไป 80% 90%
โอมเคยอยากมีผัวทางใต้ไหม
ไม่มีอ่ะไม่อยาก
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ผู้ชายใต้เขารักใครรักจริงนะมึง
อืมแล้วแม่ทำไมไม่มีอ่ะ
อ๋อแม่เก็บมาหมดแล้ว
ก็รักใครรักจริง
มึงอย่าถามอะไรโง่ๆแม่มึงอย่าถามอะไรโง่ๆแม่กวาดมาหมดแล้ว
อ่ะก็รักใครรักจริงแล้วทำไมถึง อ่ะก็รักใครรักจริงทำไมไม่อยู่กันยืนยาวล่ะ
เอาแม่เป็นคนดอกทองจบไหมอีโอม
อ่ะแล้วไม่บอกเขารักใครรักจริง
กูเป็นคนดอกทอง
อ่ะ อ่ะแล้วแม่เป็นคนแม่
ฮะ
ได้มาหมดแล้วทำไมแม่ไม่รักใครรักจริงคนอื่นบ้างล่ะเออ
แม่ไม่รักแม่ไม่รักแม่เป็นประเภทที่แบบว่าเบื่อ
อ๋อเบื่อง่าย
เอากินไปเรื่อยๆกินไปก็เหมือนมึงไง
เบื่อง่ายไหนเร็ว ไม่จริง
คือมึงไปโมกเสือที่บึงฉวากมึงก็โมกตัวแรกตัวสองตัวสามตัวหลังมึงก็โมกทั้งบึงอ่ะ
ไม่มีเออ
นั่นแหละกูเป็นคนขี้เบื่อ
เออหาได้เรื่อยๆอืมแล้วเหนื่อยยัง
กินไปเรื่อยๆถ้าเหนื่อยก็หยุดแต่กู ไม่มีอารมณ์ทางเพศหลังๆเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อารมณ์ทางเพศหายไปเยอะเลย
แต่ก็ยังมี
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
อารมณ์ วัย50มันจะไม่มีอารมณ์และอีโอม
นะครับ ทำไมบางคนแก่ๆเขายังมีได้เลย
นั่นเขาแต่ละคนมึงเอาไปเปรียบเทียบแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนมันมีสภาวะความเครียดบางคนมันมีสภาวะของฮอร์โมนมันมีสภาวะหลายๆกันบางคนเขาใช้ชีวิตปกติเขาก็ยังงีอยู่แต่กูไม่มีอารมณ์
อืม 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 จริง
อย่างมึงยังมีอารมณ์กินไม่หยุดไง
กินที่ไหนแล้วไม่มีให้กินเลย
ผัวเป็นเด็กขายน้ำเด็ก
เออ
ยกลังอะไรมึงก็เอาอย่างเงี้ยแต่อย่างกูหลังๆกูเลือกแล้วไง
เลือกแล้ว
เลือกที่จะไม่เลือก
ก็เลือกที่จะไม่เลือก <laughs> อะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
อะไรก็ได้มาได้หมด
มาเหอะเงี้ย
มาได้หมด
เออมาแต่ก่อนเลือกได้แต่นี้ห้ามเลือก
ไม่คนไม่เลือกมาก
อืม
จะเป็นเหมือนเพื่อนอีกคนหนึ่งที่จะไม่ค่อยเลือกอะไรเยอะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า
อืม
อยู่ไปก็เท่านั้น
อืม
คนเข้ามาในชีวิตคือหวังผลประโยชน์
อืม
เพราะว่าเห็นรุ่นพี่รุ่นอะไรเยอะโดนหลอกก็เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่า
อืม ว่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งมีความเป็นคนที่รักตัวเอง
อ๋อ
มันไม่มีเหลือไปรักคนอื่น
อือหือ
นะคะ นั่นแหละก็เลยแค่นี้แหละค่ะมันก็คือรักตัวเองอ่ะ
อืม
มันรักตัวเองมันก็เลย
จะได้ไม่ต้องไปขวนขวายเนาะ
อ๋อไม่เคยค่ะไม่เคย
อืม ดีแล้ว
ไม่เคย ควรจะบอกตัวเองนะคะไม่ใช่มาบอกกูเพราะว่ากูเนี่ยนะคะ
โอ้ไม่เคยขวนขวายจ้า
มึงกับขนขวาย
ไม่จริง
ไปกินที่ไหนก็คนนั้นก็หล่อคนนี้ก็ดี
อืมรู้ได้ไง
ของกูอ่ะของกูได้ลูกฟลุก
เออได้ฟุกมุกเลยไง
ลูกโฟก
เออ
นะฮะ
นึกจะมาก็มาอย่าง
แต่กูได้ก็ได้ไม่ได้กูก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะว่าหนึ่งกูมีบ้านมีรถมีที่ดินมีทุกสิ่งทุกอย่างมึงจะให้กูไปนั่งบ้าผู้ชายตามผู้ชาย
อืม อืม
เออไม่ใช่กูค่ะกูเห็นแล้วอ๋อหล่อดีถ้าเขาให้กินกูก็กินแต่เขาไม่ให้กิน
อืม อืม อืม
เคยมีเด็กมาบอกว่าพี่ครับแต่ถ้าเกิดผมพี่กับผมเป็นแฟนกันพี่ต้องดูแลผมนะครับ
อืม
กูไม่อยากถามต่อคำว่าดูแลในที่นี้คือกูต้องเลี้ยงมึงใช่ไหม
อืม
ถ้ากูต้องเลี้ยงมึงเนี่ย สิ่งแรกที่กูจะทำได้ก็คือตอนที่มึงเป็นอัมพาตกูจะเลี้ยงได้เป็นบางมื้อ
เออ
แต่ถ้าเกิดมึงยังทำมาหาแดกได้แล้วมาให้กูเลี้ยงเนี่ย
เออ <laughs> เออ
กูไม่เลี้ยงเสียเวลากูเพราะว่ากูกินไม่เกิน3 ครั้งกูก็เบื่อมึงแล้วของก็อันเดิม
อืม อืม
นะคะกลิ่นก็กลิ่นเดิม
อืม
กูเป็นคนที่ชอบผิดกลิ่นผิดอะไรกูชอบกูเป็นคนตื่นเต้น
เออ เออ
อันเดิมๆแล้วกูจะแบบไม่เอาแล้วกูเบื่อ
ของเดิมๆมันเบื่อละ
ฉันเบื่อฉันเป็นคนเบื่อจริงๆฉันเป็นคนขี้เบื่อ
ชอบหาสิ่งแปลกใหม่
หลังๆมันไม่มีอารมณ์
เออ
มันไม่มีอารมณ์ทางเพศ
อืม
หลังๆมันไม่มีอารมณ์ทางเพศ ยอมรับเลยเพราะเราอายุเยอะขึ้นมันไม่มีอารมณ์ทางเพศ
ครับ
กูก็ไม่รู้มันเกิดจากเหี้ยอะไรขึ้นมา
อารมณ์เรานี่แหละ
ถ้าเปรียบเทียบกับโอมที่มีอารมณ์ทางเพศทุกวันเงียนทุกวันอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่รู้ว่า แต่พี่แม่ไม่เป็นไงลูกเข้าใจไหมเมื่อก่อนแม่ก็เป็นอย่างหนูนั่นแหละเมื่อก่อนแม่เป็นอย่างหนูก็คือวันหนึ่ง10
ก็แม่อายุเยอะไง
20 30คนเหมือนหนูอ่ะ
เฮ้ยไม่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีอ่ะมันไม่มีอารมณ์จะทำยังไงคุณผู้ชมเข้าใจไหมอ่ะ มันไม่มีอารมณ์อ่ะ กลับไปบ้านกูเหนื่อยแล้วกูง่วงนอนอ่ะ
อยากหลับเลย
กูหลับเลยอ่ะ
อยากนอนอย่างเดียวเลย
กูเล่นกับแมวกับหมากูก็เหนื่อยพอแล้วอ่ะ
อืม
กูหลับแล้วไม่ไหวแล้วกูเปิดแอร์นอนแล้วอ่ะ
อืม
บางทีก็ขับรถออกไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเพราะว่าในกรุงเทพมันมี
ครับ
PM 2.5 เยอะนะคุณผู้ชมบางทีมันคันตา
อืม
ขับออกไปประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงออกไป8 ริ้วออกไปเขาหินซ้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยอากาศดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย วันไหนจะพาไปทำพาสปอร์ตหรือยัง
พาสปอร์ตมันมีอยู่แล้ว
ขาดไม่ใช่เหรอ
เออถ้าขาดอะยังไม่ต้องใช้คำว่าไปต่อหรือยัง
มึงไปต่อหรือยังงานก็ได้เยอะแล้วนี่
ยัง อะไรนะ
งานก็ได้ทำเยอะแล้วนี่
ยัง
ไปป่อพัดป่งพัดปอดเดี๋ยวแม่จะได้พาไปตะลุย
ที่ไหน
ประเทศเพื่อนบ้าน
มันมีพาสปอร์ตหนึ่งวัน
พาสปอร์ตที่ใหญ่1 วัน
ไม่มันแต่ละประเทศอะมันจะมีพาสปอร์ตหนึ่งวันด้วยเออก็ต้องเสียตังค์ไงสมมติว่าถ้าไม่มีไม่รู้ไม่แน่ใจ
ต้องเสียเท่าไหร่ เท่าไหร่ มันต้องโหหลายพัน
3,000ละ3,000
โอ้มึงทำเถอะถ้า 3,000มึงไปทำตรงบิ๊กซีสุวินทวงศ์มึงได้เลย มึงได้เล่มใหม่เลย
เออ
มึงจะไปเสียทำเหี้ยตั้ง 3,000มึงทำบิ๊กซีสุวินทวงศ์ถ้ามึงจ่าย
เออ
1,500มึงต้องรอ3 วันแต่ถ้ามึงจ่าย
อ่า
3,000 ตรงนั้นอ่ะ มัน
ก็ได้เลย
ก็ได้เลย
อืม
แม่จะพาโอมเนี่ยไปเปิดตลาดใหม่
ไม่ไปอ่ะ
เชื่อแม
ไม่เอา
่ โอมไปเนี่ยโอมจะเป็นดาวเพราะมีแต่คนถามว่าแม่ไม่พาน้องโอมมาบ้างเหรอไม่พาน้องโอมมาบ้างเหรอ
ไข่อ่ะ
เยอะร้านซ่องซึ่งเนี่ยเขาถามกันเยอะ เพื่อนแม่เป็นแม่ลงแม่เล้าเปิดซ่องอ่ะ
เออแล้วจะให้อมไปทำไม
เขาบอกว่าอยากให้แม่น้องโอมมาขึ้นงานกับหนู แต่เป็นกระเทยแก่ๆนะก็คือเจ๊เขาหน่อย
อืม
เชื่อแม่
ช่วยช่วยไป
แต่มึงก็ต้องเป็นมึงเป็นรับอยู่แล้วนี่มึงก็ให้เจ๊เขาทะลวงถังขี้มึงไปแล้วคอยหลึกบอมไป เพราะเจ๊เขาเป็นลูกกันหมดเลยนะเขาไม่มีใครเป็นรับเลย
น่าเกลียด
<laughs> สาวเสียบน่ะเพื่อนแม่น่ะ
เป็นสสกันเหรอ
เป็นสาวสอง
มาดูนี่ดีกว่าครับนิววงศกรดีกว่าครับเป็นลมกลางกองละครครับแฟนคลับแนะว่าควรล้างพิษจากวัคซีน mRNA นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าอากาศร้อนและก็อบอ้าวอย่างมากแล้วก็ต่อเนื่องมาหลายวันนะครับในตอนนี้สำหรับประเทศไทยเนาะแล้วรวมถึงกรุงเทพมหานครหลายๆพื้นที่ด้วยยังคงมีแดดที่แรงและยังคงมีค่าฝุ่น PM 2.5 ที่ทำให้มลภาวะอากาศเป็นพิษครับมีผลกระทบต่อร่างกายเป็นอย่างมากเลยนะฮะโดยล่าสุดนะครับนักแสดงหนุ่มอย่างนิววงศกรเองครับแชร์ประสบการณ์แบบว่าวูบเป็นลมคากองถ่ายเลยคุณแม่
ได้ค่ะ
นะฮะได้อะไร
อ๋อไม่
<laughs> ได้แหละนะฮะบอกเป็นลมวูบกลางกองถ่ายขณะถ่ายละครครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์เลยนะฮะโดยเจ้าตัวมีการเผยคลิปนะฮะเป็นลมเกือบล้มคว่ำไปข้างหน้านะฮะโอ้โหอันนี้เป็นภาพที่
เหนื่อย เหนื่อย
มันวูบอะแหละอารมณ์วูบนะบอกว่าเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่ถ่ายซีละครอยู่ดีว่าฉากนั้นน่ะ
อา หารก็กินได้ไม่เยอะเพราะว่าต้องรักษารูปร่างนะคะและ
เพราะว่าพี่ เพราะตอนนี้เองเนี่ยตอนที่ถ่ายเนี่ย
บทก็ต้องจำแล้วมันเหนื่อยแล้วมันร้อน
มันร้อนแหละ
เราต้องยอมรับว่าชั่วโมงเนี้ย38 39 40องศาเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ร้อนเลยนะคะแล้วมันพอร้อนมันจะเกิดอาการ วูบ มันวูบจริงๆ
ก็ดีแล้วว่าช่วงนั้นนะในฉากนั้นนะมีพี่อ่ำอมรินทร์คว้าตัวไว้ทันมันเลยขึ้นหน้านะไปฟาดแน่นอนแล้วก็เป็นอันตรายแน่นอน
มันร้อนคุณผู้ชมมันร้อน มันร้อนพี่เต๋าบอกมันร้อนจริงๆวันนั้นไปต่างจังหวัดนะแล้วรู้ว่าต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มี
ก็เลยบอก อากาศมันวูบได้เนาะ
PM ใช่ไหมฮะออกไป มันไม่มี PM อาการคันตาไม่มีอาการจามไม่มีแต่อากาศเนี่ยมันไม่ต่างจากกรุงเทพคือมัน39 40องศา มันร้อนร้อนจนแบบไม่ไหวอ่ะ ต้องเรียกมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เล่นมอเตอร์ไซค์คือ ยังไง
มันเดินไปอีกไม่มันเดินเหมือนจากเนี้ยไปที่ร้านที่เรากินข้าวอ่ะ
อ๋อเดินไม่ไหวต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
มันร้อนแบบมันร้อนมากไม่ไหว แล้วมอเตอร์ไซค์ก็เชิดใส่กู จะพากูขับเลยแล้วกูบอกนี่ร้านตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขับเลย
<laughs> ต้องเดินย้อนมาเหรอ
ร้อนร้อนมากฉันบอกร้อนจริงๆพอเข้าไปในสถานคณะบันเทิงนะมันรู้สึกว่าเย็นสบาย
มันร้อนเลย สุ
สักพักร้อนอีก
ร้อน
เพราะว่า เหมือนข้างในกับข้างนอกมันสู้อากาศร้อนไม่ไหว มันสู้อากาศร้อนไม่ไหว แอร์มันก็ทำงานหนัก กูกลัวเนี่ยเครื่องปีเนี้ยเดือนเนี้ยกูว่าค่าไฟไม่ต่ำกว่า 5,000
เออ
แต่มันร้อนจริงๆคุณผู้ชมเนาะโดนกันหมดเลยเนาะแล้วมันก็มาเป็นภาระเราเนาะเชื่อไหมว่าไปซื้อพัดลมมาใหม่อ่ะ เพราะพัดลมอันเก่าเนี่ยมันก็ดีอยู่แต่ว่าเขาเปิดทั้งวันจนเครื่องมันร้อนอ่ะ ต้องเปลี่ยนพัดลมอันเก่าอ่ะแล้วไปซื้ออันใหม่มา ทีแรกจะเอาพัดลมโรงงาน
อืม
หรือว่ามันคงไม่เหมาะ
ทำไมอ่ะ
บ้านกูวินเทจขนาดนั้นแล้วพัดลมโรงงานมาตั้ง EO มันก็ต้องรสนิยมด้วย
ไม่เกี่ยวเลย
บ้านแม่เป็นสไตล์วินเทจมึงก็เห็นแล้ว
อืม
บ้านกูเป็นสไตล์วินเทจซื้อของเก่าซึ่งไอเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่มาจาก ตึกไอ้นี่ไงตึกแดงจตุจักร
อืม
กูเสื่องซื้อที่นั่นหมดมันเป็นวินเทจแล้วมีพัดลมโรงงานวางอยู่มึงคิดว่ามันตลกไหม
ไม่มีใครมามองหรอก
ไม่มองกูเห็นคนอื่นไม่มองแต่กูเห็น และไอ้พัดลมที่มันเป็นวินเทจแม่มันขาย อันละ 5,000 อย่างเงี้ย
เออ
6,000 อย่างเงี้ย
เออ
จะซื้อทำเหี้ยอะไรล่ะ 6,000 พัดลม
แล้วซื้ออะไรมา
ซื้อไอ้นี่มาชาร์ปแต่สวยเป็นแบบมีรีโมท
อ๋อ
มันเข้ากับบ้านสไตล์วินเทจ 1,000 กว่าบาท 2,000 พอแล้ว
ครับ
เปิดให้แบบว่าระบายอากาศร้อน
อืม
นะคะแล้วมึงอ่ะเปิดแอร์ไหม
ครับ เปิดตอนคืนเฉยๆ แต่คือมันก็ไม่ได้ร้อนมากไง
เปิดเวลาผู้ชายมาซี่ใช่ไหม
ไม่เปิดทุกวันแหละ
ซี่ทุกวัน
เปิดทุกวันไม่ใช่ซี่ทุกวัน
อ๋อนึกว่าได้ซี่ทุกวัน
แอร์มีก็ต้องเปิดมา
เรานึกว่าเป็นผู้ชายมาด่าห้องเหม็นอะไรอย่างงี้มีไหม
นะ ไม่มีค่ะ
เหมือนไอเนี้ยเจฟฟี่ดาเมอร์
เออไม่มี
มีหูเหม็นจังเลยครับห้องมีแต่กลิ่นขี้กลิ่นศพเต็มไปหมดเลย เข้าไปในห้องผมสิครับเดี๋ยวผมเปิดแอร์ให้
เออ เออ
สักพักไม่เอาค้อนทุบหัวไอ้เหี้ย
ถือไพ่
น่ากลัวชิบหายหนังเหี้ย
ถือไพ่หลัง
ถูค่อยหลังไว้เลยแล้ว
ไอ้นั่นรอดแล้วลืมกุญแจ
ลืมเสือกลืมกุญแจไว้ไอ้คนเป็นใบ้อ่ะโอ้โหเรื่องจริงนะมันลืมกุญแจไว้นะกลับมาดีใจเอ๊ะผมลืมกุญแจนั่นค้อนทุบหัวตายเลยคออยู่ในตู้เย็นน่ะ
เออ เออ เออ
เรื่องจริงเด้อเกิดในอเมริกาเจฟฟี่ดาเมอร์เนี่ยนะฮะ
อืม อืม เดี๋ยวกลับมาที่คุณนิววงศกรนิดหนึ่งยังไม่จบนะฮะเขาลงคลิปไปแล้วก็บอกเขียนแคปชั่นบรรยายเนี่ยให้คำแนะนำบอกว่าไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ช่วงนี้อากาศร้อนจัดดูแลตัวเองดีๆนะครับเหตุการณ์นี้ผ่านมาหลายวันแล้วตอนนี้ผมปกติดีย้อนไปวันนั้นนะเป็นวันที่ออกกองถ่ายในวันที่อากาศร้อนจัดเลย
ร้อน
เป็นลมไป3รอบเลยโชคดีที่พี่อ่ำช่วยเอารับทันนะฮะ
ไม่ได้ท้องใช่ไหมคะ
ไม่ได้ท้องนิววงศกรท้องไม่ได้นะฮะคือจากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้มีแฟนๆเข้ามาแสดงความเป็นห่วงกันเป็นจำนวนเยอะเลยนะครับรวมถึงแฟนคลับท่านหนึ่งก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าแนะนำให้คุณนิวเนี่ยไปล้างพิษนะฮะจากวัคซีนถ้าโดน mRNA มาลองดูใน TikTok นะคะอาการแบบนี้เกิดจากวัคซีนก็เป็นส่วนด้วยนะฮะ
นะฮะ
เพราะคนที่ฉีด mRNA มาปุ๊บเจอแดดร้อนๆอาจจะมีปฏิกิริยาต่อร่างกายและอาจจะเป็นลมได้ง่ายนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
ก็ต้องระวังด้วยแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะจะร้อนยังไงถ้ากินปากเหม็นนี่ก็ชิบหายนะคะเพราะฉะนั้นร้อนมันก็ต้องกินปากหอมสดชื่นนะคะ
ครับ ครับ
ปากเหม็นเป็นขี้ก็ไม่ไหวนะคะ G Herb ค่ะจบค่ะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
ครับวันนี้1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะครับหลอดละ230 บาทครับแต่วันนี้เลยจัดกับโปรโมชั่นครับซื้อ5หลอดราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนโทรได้เลยเบอร์นี้จ้ะ 7184624 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจัดไปเลยกับจีเฮิร์บคร
พักสักคัรู่ค่ะ
บ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ